สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆครับ นี่ วันนี้ปาเด่นขับรถเสียเป้ยเองนะ คันนี้เสียเป้ยขึ้นนะปาเด่นขับเองนะวันนี้นะ รถตัวเองไม่เคยขับเลยครับ จัดมาให้ลูกเขยขับก็ ตัวเองไม่เคยจับเลย วันนี้ลองดูครับเสียเป้ยไปเที่ยวนะเที่ยวสงกรานต์ครับ พาครอบครัวเที่ยวสงกรานต์นะ อยู่ในช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้นะ งานเราก็ยังเยอะอยู่ครับ ไม่ได้หยุดแน่นอน อ้าวอ้าวอ้าวปลาเด่น จะรอครับปลาเด่นเรา โอ้ระดับอาจารย์นะ ระดับอาจารย์แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะ นี่ นี่ เอา <laughs> ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน จริงจังนะ <laughs> จริงจังนะจริงจัง พุทราครับทำทางเข้านานะวันนี้วิ่งปากบ่อกันสองคัน นี่ วิ่งกันสองคันวันนี้ ฝ่ายใหญ่ขับเอง อีซูเนก้า195ครับ เอา โอ้ ขับเองแล้ว บรรยากาศครับยามบ่ายๆ คุณปูนายาวก็ รับชอบพวงมาลัยโดยเสียชาเหมือนเดิมนะนี่มีเบิร์ดอีก นี่ นี่ ฝาเทดิน แกขับแต่ย่างก้าวคุณปู่แกขับแต่รุ่นนั้นครับรุ่นใหม่ๆมาแกไม่ค่อยได้จับเลย นี่ วันนี้ลองดูหน่อยว่างั้นครับ นี่ สระลึกประมาณ4 เมตรนะ จากสายตาครับ ตามไปด้วยคุณปู่ นี่ ถึงดินดานแล้วครับ ถึงชั้นดินดานแล้วนะจะมาที่ปีศาจเรา สงกรานต์ครับยังไม่ได้หยุดเลยครับ งานเยอะนะหยุดไม่ได้ครับ งานกำลังเข้าก็ ป๋าสั่งลุยเรื่อยๆนะ นี่ เข้ามือแล้วครับ สวัสดีคนดูครับ เข้ามากันเยอะๆครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นานแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สดเลย นี่ โอ้คุณปู นู่นนะคุณปูหน้ายาว ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับคุณปูหน้ายาวลุยงานตลอด เดี๋ยวงานเที่ยวเราก็มาครับขอเคลียร์งาน นี้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนถ้าฝนลงมาก็ลำบากนะทำลำบาก งานชั่วโมงงานปากบ่องานนี้ต้องรีบเก็บออกให้หมดครับ เพราะได้ข่าวว่าฝนจะมาแรงนะ ต้องรีบเคลียร์ครับงานเที่ยวเก็บไว้วิ่งหน้าฝนนะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับงานเที่ยว ตอนนี้เก็บงานชั่วโมงก่อน ทำทางเป็นระยะทางประมาณ 5 กิโลนะ5 กิโลเมตร ทำยาวไปถึงนู่นเลยครับนู่นเลย ถึงแนวชลประทานนู่นนะ นี่ครับ ด้านเปิ้ลเกรดอยู่นะ ทำยาวมาจากนู่นเลยทาง บาเด็ดยาวให้เสร็จก่อน นี่เลย 2-3 วันนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะได้น้องฟอร์ดมานะ น่าจะจัดให้น้องฟอร์ดมาวิ่งที่นี่ครับวิ่งช่วยให้เสร็จนะ นี่ เอาเต็มแล้วป้า นี่ คุณปูต่อครับ ว่าโอ้ย แข็งได้ใจเหมือนกันนะดินดานครับ น้ำไม่ออกเลย ขนาดลึกเกือบ4 เมตรแล้วนะนี่ ว่า นี่ ขุดสาฝีมือเหมือนกันนะเสียยวนนะ โอ้ ต้องรีบเก็บให้หมดครับ งานปากบ่องานชั่วโมงนะ เดี๋ยวฝนลงทำลำบากครับขุดลำบากนะสาร โอ้ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง นี่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเกาะติดสถานการณ์ปากบ่อ โอ้โอ้กล้องไม่โฟกัสเลย คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้ครับผม อยากให้อ๊อดดั๊มซิ่งทำคลิปไปในแนวไหนบอกได้นะครับ พร้อมจัดให้เสมอครับนี่ โอ้ ใส่พุงกีมูมันเจ็ดตักไม่เต็มเลยนะ เสมอจงอางมาเลยครับ ดูพุงกีฟันใกล้จะหมดละ ฟันเริ่มใกล้จะหมดละ ดึงดึงนี่ ไปไหน <laughs> ฝา ละลายเลยฝานี่ โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะ สาลึกประมาณ 4 เมตรได้ครับโดยประมาณนะโดยประมาณสายตาเลย สงกรานต์นะวันนี้นะ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ งานมีก็ทำครับ ทำทางเข้านานะวันนี้นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับผม สุดจัดเหมือนกันนะเจ้ามาคีนะ ทำงานไม่ได้หยุดเลยครับเจ้าของสู่อยู่อำเภอห้วยลาดครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ด่านนู้นก็งานไม่ขาดเหมือนกันนะ หมดงานเมื่อไหร่ย้ายตัวมาช่วยกันแน่นอนครับ นี่ ตักใกล้ตัว จากสูตรครับเสียยวนตักใกล้ตัวก่อนนะ ดินค่อยไม่กองอยู่ข้างหน้าตัวเอง ถ้าลากจากไกลๆเข้ามาใกล้ๆตัวก็ดินกองหน้าตัวเองครับ นี่เป็นสูตรเทคนิคนะ สังเกตมืออาชีพหลายๆคนเขาจะตักใกล้ตัวก่อนนะ ค่อยลากไกลออกไปเรื่อยครับ โอ้ปลาหลับวะเนี่ย โอ้ นึกคึกคักครับอย่าขับ หกล้อยางเป็ดอย่าขับเด็กก้าวันนี้ ให้พาไปจัดเด็กก้ามาจากบ้านเลย นี่รถตัวเองไม่เคยได้จับเลยนะ ปลาใหญ่ ปลาเด่นครับ ของเท่เลย นี่ ดูกลิ่ง <laughs> หนูนะ วับนี่ คุณปูครับเสียชานะ มืออาชีพ เป็นไงกันบ้างครับพื้นที่ไหนสงกรานต์เล่นสงกรานต์สนุกกันหรือเปล่า วันนี้อ๊อดดั๊มซิ่งอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะทีมงานปลาเด่นเรา โอ้ยลุยงานครับ อ้าวปลาถอยที ขับเองนักเลงพอครับ อ๋อ ดูแมคโครเพลินนะ เอา อ่ะจบคลิปดีกว่าครับผม รอติดตามชม คลิปยาวในช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะ ฝากติดตามเพจด้วยครับ ชื่อเพจอ๊อดดั๊มซิ่งนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ